รู้หรือไม่ครับว่าร้านทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์สาขาศรีนครินทร์ตั้งอยู่ที่ไหน ร้านจะมุ่งหน้าไปแยกอ่อนนุชนะครับ ข้างหลังจะเป็นซีคอนศรีนครินทร์อยู่ติดถนนหาง่าย
อยู่
หน้าร้านใหญ่ อีกฝั่งทางเข้าจะอยู่ติดกับโชว์รูมเกตวอลโชว์รูมอลังการมาก ด้านนี้ของร้านเราก็จะเป็นร้านช่างนะครับเข้าไปดูข้างในร้านกันครับว่ามีอะไรบ้าง เปิดประตูร้านด้านข้างเข้ามาก็จะเจอยางนะครับผมมีให้เลือกมากมายหลายไซส์หลายขนาดหลายแบรนด์นะครับผมก็จะมีทั้งแบรนด์กู๊ดเยียนะครับคอสมิกนิตโตโตโยบอกได้เลยว่ามาแล้วตัวเลือกเยอะจบแน่นอน จัดไปครับ มาต่อกันที่ล้อแม็กตอนนี้เราก็อยู่กันโซนล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้ว สไตล์ออฟโรดลวดลายสีสันมีให้เลือกเยอะจริงๆครับ แต่ละโมเดลบอกได้เลยว่าทีเด็ดทั้งนั้น ไปดูขอบ สิบแปด ออฟโรดกันต่อเลยครับ ก็จะเป็นโซนล้อแม็กขอบ สิบแปด สไตล์ออฟโรดบอกได้เลยว่ามีตัวเลือกเยอะจริงๆ ขอบ ยี่สิบ สไตล์ออฟโรดที่ร้านไม่น้อยหน้า มีให้เลือกหลากหลาย สีสันสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กที่มีหน้ากว้าง
ไม่
สิบ นิ้ว เก้า นิ้ว ก็มีให้ได้เลือกกันนะครับแต่งรถมาแบบจัดเต็ม
หรือ
อยากจะได้ลายล้อที่มีความดุดันกว้าง สิบสอง นิ้ว ออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่ ที่ร้านก็มีให้เลือกนะครับ แม้กระทั่งล้อแม็กขอบ ยี่สิบสอง นิ้วทางร้าน
ก็ยังมีให้ได้เลือกใช้กัน
ยังอยู่กันที่ขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์ Cosmic และ Naya สไตล์ racing และสไตล์ วี ไอ พี ดูหรูหราไม่เหมือนใครครับ ตัวเลือกเยอะแบบนี้มาที่ร้านบอกได้คำเดียวว่าจบแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะตัวสูง
วีโก้ ดีแม็ก
รถ เอส ยู วี
Fortuner
Pajero Ford Everest ที่พามาดูตอนนี้จัดได้ทั้งหมดเลยครับ
มิว เอ็ก
เลือกที่ชอบเอาที่ใช่ รับรองจบแน่นอน มาต่อกันที่ล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็จะเป็นขอบ สิบแปด ห้า รู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม ใส่กับรถเก๋งได้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Lancer อี เอ็กซ์ Civic Accord Toyota Camry Nissan Sienna Honda ซี อาร์ วี Toyota ซี เอช อาร์ เอาเป็นว่ารถเก๋ง ห้า รู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม ใส่ได้หมดเลย แต่ละลายเด็ดๆทั้งนั้น มาต่อกับโซนที่เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ห้า รู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม ก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับ ยังไม่พอสามารถสั่งตัดล้อได้ด้วยนะครับ รถยุโรปสเปคแปลกๆ เบนซ์ บี เอ็ม จัดได้ครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นมุมขอบ สิบเจ็ด สำหรับรถเก๋งเล็กหรือรถเก๋งกลางที่เป็น ห้า รูร้อย ห้า รู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม สี่ รูร้อย สี่ รู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม ก็มีให้เลือกใช้กัน ตัวเลือกมีให้เลือกเยอะมาก ล้อแม็กแบรนด์ชั้นนำจากค่ายคอสมิกและนายาราคาถูกใจเพื่อนๆแน่นอนครับ รถเก๋งไม่ควรพลาดแวะเข้ามาชมสินค้าภายในร้านได้นะครับ มาต่อกันที่ขอบ สิบแปด สเปคพิเศษอย่างกระบะนาวาร่าก็มีลายล้อให้ได้เลือกใช้กัน งานระดับเทพคอสมิกกับนายารับรองถูกใจแน่นอน ก็เป็น signature ของทางร้านนะครับ ขอบ สิบแปด นิ้ว กระบะตัวสูงตัวเตี้ย หกรู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด บอกได้คำเดียวว่าที่ร้านมีให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสีพิเศษสีแปลกๆที่ร้านก็มีสินค้าพร้อมให้บริการครับ เปรียบเสมือนอาณาจักรของล้อแม็กสวงสวรรค์ของคนชอบแต่งรถที่ได้เข้ามาชมล้อแม็กมาเลือกล้อแม็กก็มีความสุขแล้วครับ กระบะตัวเตี้ยไม่ต้องน้อยใจที่ร้านก็มีให้เลือกใช้เหมือนกันนะครับ แต่ละลายคัดมาสวยๆทั้งนั้นครับ ถ้าเปรียบเป็นพระเครื่องก็บอกได้เลยนะครับว่าเป็นพิมพ์นิยมแน่นอน และก็มาถึงอีกหนึ่งมุมภูมิใจนำเสนอจะเป็นโซนล้อแม็กขอบ สิบห้า สำหรับรถเก๋งเล็ก ไม่ว่าจะเป็นแจ๊ส ยาริส วีออส มาด้าสอง นิสสันอเมร่า นิสสันโนต ฮอนด้าซิตี้ ก็มีให้เลือกหลายลายประทับใจแน่นอนครับ มาถึงอีกหนึ่งโซนของทางร้าน จะเป็นโซนสินค้าราคาพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กตัวโชว์ โปรโมชั่นย้ายค่าย ล้อแม็กสองแถมสอง ล้อแม็กสามแถมหนึ่ง ก็มีให้เพื่อนๆได้เลือกช็อปกัน นอกจากล้อแม็กและยางรถยนต์แล้วทางร้านก็ยังมีน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองให้บริการด้วยนะครับ จะเป็นน้ำมันเครื่องยี่ห้อโททาวชื่อนี้การันตีไว้ใจได้ มุมรับรองลูกค้าแบบตะมุตะมิเราก็มีเหมือนกันนะครับ มีกาแฟโอวัลติน ขนมทานได้นะครับ ที่นั่งระหว่างรอทำรถก็แสนจะสะดวกสบาย รองรับได้หลายคน บริการเป็นกันเอง ดุจญาติมิตรต้องทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์เลยครับ